สวัสดีครับ สวัสดี FC หลานน้องอิง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่อ้อมนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับเลี้ยงทีมงาน บ้านฮักฟ้าใสนะครับมื้อนี้เรื่องด้วย งานเลื่อนนะครับมื้อนี้ด้วยฝนฟ้านะครับฝนฟ้าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนเลื่อนเป็นวันที่8นะครับ พุทธมณฑลสาย5ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศการ กินข้าวของทีมงานนะครับบ้านฮักฟ้าใสเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยครับ
นี่เป็นลูกพี่นี่ทีละออก ไม่ค่อยออกก่อน
เป็นไงครับ แซ่บปะ
ครับขอบคุณครับ
อ๋อนี่ครับมีแต่ทีมงานแอดมินนะครับนี่ก็แอดจุดนะครับนี่แต่ว่าก็เหลี่ยมตาจักหน่อยนะครับขออนุญาตเหลี่ยมตาจักหน่อยเนี่ยเบาะนี่นะครับเจ้าเหลี่ยมตา
ขาดคนใหญ่วิทยาคนเดียว
อันนี้ก็
เอาเพิ่นจะโดนแม่อยู่ในนี่เด้
ขอบคุณนะครับทางแม่หอมเนาะ
คุณแม่ออมครับ
นี่
แซ่บไป
อันอาหารแซ่บบ่ครับ คือบ่บอกน้ำโมเนี่ยอาหาร เออโอ้เออนั่นนี่ว่าเอ้านี่พี่น้องเห็น ได้ข่าวว่าเปิดซ่องน้ำบ่ ซ่องหยางฝาก
ของหนูหินค่ะ
ซ่องหนูหินนะครับ ผู้สาวผ้าเลาะบ่ผู้สาวขาเลาะบ่
หนูหินอินเตอร์ สาวขาเลาะด้วยไหม หนูหินอินเตอร์เฉย
หนูหินอินเตอร์บ่
หนูหิน FC ฝาก
อ๋อ
FC บ้านฮักฟ้า
นะครับฝากเข้าไปเป็นกำลังใจนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจทุกช่องนะครับตั้งแต่ช่อง บ้านฮักฟ้าใสแอดมินพลังหมดพี่น้องเนี่ยตอนนี้6,000แล้วมั้ง6 7,000แล้วนะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่แหละเออ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะ แมน ที่ว่ามา FC หลาหน่อยสุดยอดแล้วครับนี่ก็กับข้าวของแม่อ้อมที่เลี้ยงทีมงานมานี่นะครับ
ขอบคุณแม่ออมไม่หลายเลยครับสำหรับอาหาร
โอ้ยเหลี่ยมตาเด้
แซ่บๆโอ้ครับ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
นี่ครับทีมงานนะครับเนาะมานำกันหลายๆคนนะครับเออ
เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอเคสวัสดีครับ ครับ
ถ้ามีให้อีกสองตัวใช่ไหม
แอน
นี่ครับทีมงานเฮานะครับ ขอบคุณแม่อ้อมนะครับเนาะ
ดีครับ
เอ้ยอาหารแซ่บบ่เนาะแซ่บอยู่เนาะ
แซ่บครับ
นั่นนี่บ่แซ่บไปเบิ่งกับของในซ่องผมเด้อบุญเจริญทรัพย์เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเห็นบ่เออ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งพี่น้องแต่ว่า เออ พวกอาหารลาบก้อย
ออกไปเนี่ยบ้านหลังที่เราฝนตกลูกไม่ได้เป็นซ้ำ
เขาก็ว่าไอ้เจ้าแหละ ขนาดอยู่ไกลเราก็บ่ค่อยไปเด้พี่เล็กแต่ว่ามื้อนี้เราได้คิดมา เออนั่นแหล้ว กันฝนตกเลยตกแบบเขาเจ้าบ่ตกแบบแสดงบ่ได้ไหมตกแบบยกเลิกไหม เออปกติเขาตกแล้วเขาเรียนเด้
เขาตัวเล่นเขาถูเด้
เป็นย้อนผู้ใด โอ้ยลูกพี่ไงบ่
พี่ตายแล้วคนนึงมาแล้ว
นี่ยัง
อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ ถ้าจะให้แอดกว้างไปกดหนึ่งมา
ไปตัวมันบ่ไกลดอก
ใคร
บ่ไกลหรอก
ใครเราไปถาม
เจ้าของถามกันหลัง
ไปถามเขา ใช่
เนี่ยพี่น้องมื้อนี้ เนื่องด้วยแบบว่า ไอ้ นี่ไหมครับฟ้าฝนเนาะครับมันบ่ฮู้ว่าสิตกมื้อไหนเนาะพี่น้องพอดีทางผู้จัดเพิ่นก็ได้เลื่อนเนาะครับเลื่อนเป็นวันที่8เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละแล้วก็ ตลาดเสรีมันเป็นที่เวลาจำกัดนำเนาะครับนั่นแหละก็เลย พอดีเพิ่นเลื่อนเป็นวันที่8ก็เลยพากัน มารับประทานอาหารครับทีมงานมันฮักฟ้าใสเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่แม่อ้อมเพิ่นเป็นเจ้าภาพนะครับ นั่นแหละเลี้ยงทีมงานบ้านฮักฟ้าใสนะครับชุดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อครับเด้ออยู่เย็นเป็นสุขครับลำลำรวยๆเนาะครับเนาะ คิดสิ่งไหนสมปรารถนาทุกประการเนาะครับเนาะทันแล้ว มันก็หลายๆอย่างเลยพี่น้อง FC ดาน้อยองอิงแบบสุดยอดไหมครับ นั่น อีหลีได้เนาะ แม่นเฮาแบบ ไปไสมาไสเขาเจ้าก็ถามเขาเจ้าก็ทักไหม แม่นบ่ แม่นบ่พี่เล็ก พี่เล็กถามเนี่ยเอา ให้ถามเนี่ยนะมาเหรอเอา ให้ถามเนี่ย ให้ผมถามจักบาทเนี่ย ฮะ
ถามว่า
หันหน้ามานำเด้อเฮ็ดคือประหลาดไรถกหันข้างใส่นี่อะไร ติดตามอีหลามาแตะโดนไปเอาจริงเลยเอา
ตั้งแต่พี่มาออดิชั่นหลังห้านนั่นล่ะ
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึง เออ
เดี๋ยวมุกไหน
เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึงเด้อ ไป ติดตามมาแต่เมื่อแรกได้บ่
ตั้งแต่มือแรกเลยแต่ลูกมาออดิชั่นหลังห้านนั่นล่ะ
แล้วความรู้สึกเป็นไงบ่เคยเปิดใจเด้ครับนี่ ไปนำกันดูอยู่แต่ว่าบ่เคยถามเล่าหรอกว่าเราติดตามอีหลาแล้วความรู้สึกในใจเราเป็นแบบใดนะครับเอ้าอธิบายเพิ่นฟังในพี่น้อง FC ทั่วโลกเด้เนี่ย FC ทั่วโลก โอ้คิดโดนแบบปันประลัด
ปกติก็ไม่เคยดูหมอลำไม่ดูมาเลยหมอลำไม่ดูปกติไม่ดูหมอลำ
ปกติแต่ก่อนดูอะไร
ปกติเมื่อก่อนนะจะดูมาฟังเพลงแต่ฟังแต่เพลงพวก
ยุค 90ยุค90นี่บอกพวก
สากล ฟังแต่เพลงสากล ฟังเพลงสากล เพราะว่ามันไม่ได้ ชีวิตปกติไม่ได้มีเวลาที่จะไป ไปเที่ยวแบบว่าพวกวงหมอลำหรือว่าไปอะไรอย่างนั้นไงไม่ได้ไปไง
อืม อ่าอ่า
ไม่ได้ไปเพราะว่าทำงาน แล้วก็ทีนี้พอมีคลิปวันนั้นแหละเด้งขึ้นมาก็เลยได้ติดตาม
อ่า
เพราะว่าสนใจไงว่าเอ๊ะเด็กคนนี้เป็นใครเกิดความสงสัย
อ่า ครับ
ว่าเด็กคนนี้เป็นใครคือน่าสนใจแล้วก็เลยติดตามมาติดตามมาก็จน ก็เริ่มมา แล้วก็มาติดตามแม่ฟ้าใส
ครับ
ติดตามแม่ฟ้าใสก็จนได้มีบ้านฮักขึ้นมาก็จนมาถึงทุกวันนี้
ครับ แล้วคลิปมันเด้งขึ้นเองไหม
คลิปเด้งขึ้นเองเด้งขึ้นเอง
พี่เล็ก เหมือนทุกคนไหม
เหมือนทุกคนเหมือนทุกคนวันนั้นพี่รู้สึกว่าปกติแล้วอ่ะพี่จะดูพวก สารคดีดูพวกอะไรทั่วๆไปแหละ
ครับ
แล้วอยู่วันนั้นก็มีคลิปของน้องอ่ะเด้งขึ้นมาก็เลยกดเข้าไปดู
มันแจ้งเตือนอย่างนี้เหรอ
มันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดเลย
เหรอ
มันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดเลย
แปลกไหมพี่ว่าแปลกไหมมันเป็นหลายๆคนไง
มันก็แปลกเพราะว่าปกติพี่ไม่ได้กดติดตามหมอลำไงไม่ได้กดติดตามหมอลำแล้วอยู่ๆมันเด้งขึ้นมาหน้าฟีดของ
อ๋อ
YouTube พี่อ่ะ
อ่าอ่า
พี่ก็เลยแบบก็เลยกดเข้าไปดูว่ามันคืออะไรก็พอเข้าไปดูก็เลยแบบ ทำไมแบบเด็กคนนี้ก็น่าสนใจดีเนาะน่ารักดีเด็กๆอ่ะก็คือตามภาษาแบบเด็กบ้านๆอ่ะ
ครับ
ก็เข้าไปดูมันก็โอเคนะก็เลยได้ติดตามมาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้
แล้วทุกวันนี้เป็นไงความรู้สึกยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หรือว่ายิ่งกว่าเดิมอีก
เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือก็รักรักรักขึ้นทุกวันแหละ
อ่า
รักรักขึ้นทุกวัน
อันนี้คือคนอยู่เบื้องหลังนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังบ้านฮักฟ้าใสแล้วพี่น้องเพิ่นอาจจะไม่ค่อยออกกล้องครับเรื่องหลายๆเรื่องแหละครับ ดูแล ในเพจบ้านฮักแล้วก็ทางไลน์ทางหยังเป็นคนรวบรวมมาไล่นะครับ รวบรวมมาไล่ นี่แหละพี่น้อง พี่เล็กนะครับเพิ่นบ่ค่อยออกสื่อหรอกครับ เป็นบุญพี่น้องนะครับพี่น้องเฝ้าเบิ่งนะครับก่อนที่สึกลบเนาะพี่น้องคลิปนี่อีหลี แม่นครับ แล้วเวลาไปหาน้องมีความรู้สึกแบบคือผมว่าตื่นเต้นขนลุกมีบ่
ก็คือพี่จะ ดำเนินงานภายใต้ กับแม่ฟ้า
ครับ
อืม
นั่นแหละไม่เวลาไปหาน้องเนี่ยมีขนลุกไหม
โอ้แรกแรก
มีความรู้สึก
แรกแรกๆเหรอแรกแรกๆเลยนี่คือ ไม่กล้าจับมือลูกเลย
อ่า
สั่น
เหมือนกันเนาะ
แบบมันสั่นแบบคือสั่นทั้งสั่นทั้งแบบว่ามีความรู้สึกเกรงใจลูกซะมากกว่า
อ่าอ่า
เกรงใจ
ครับ
ไม่กล้าที่จะแบบไปขอจับมือหรือว่าจะไปแบบประชิดตัวหรือว่าจะอะไรคือเกิดความเกรงใจ พี่มีความรู้สึกเกรงใจมากกว่าเกรงใจเกรงใจลูก
ครับ
อืม
แล้วทุกวันนี้ก็
ทุกวันนี้ก็เวลาขอจับมือเขาก็จะยื่นมือมาให้จับเลย
น่ารักไหม
น่ารัก
บ้านๆเนาะ
ลูกน่ารักมากบอกเลยว่าน่ารักมากใช่
กตัญญูเนาะ มาจากวันแรกแบบไหนก็ยังเหมือนเดิมทุกวันนี้เนาะ นั่งพื้นก็นั่ง F แล้วก็เขาเป็นคนที่นางเป็นคนที่รัก FC มากนะใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ คือเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเปลี่ยนไปไหนเลยมีแต่พวกเรานี่แหละเปลี่ยนเพราะว่าอะไรพวกเราอายุมากขึ้น
อืม อ่าใช่ใช่
อืมอายุมากขึ้น
บ่มีหรอกผู้ใดอายุน้อยลง <laughs> ไอ้เอา
แต่ลูกนี่เปลี่ยนไปก็คือก็น่ารักขึ้นทุกวันทุกวันแต่ความบ้านๆก็ยังคงเดิม
ใช่ ใช่ไม่เปลี่ยนแปลงไงนั่นแหละ
ใช่
โอเค ขอบคุณมากครับนี่ครับความในใจของผู้อยู่เบื้องหลังบรรทักฟ้าใสเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเพิ่นก็เฮ็ดหลายๆอย่างครับเพื่อลูกสาวนะครับเพิ่นอาจจะไม่ได้คอยออกสื่อเนาะพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตนะครับเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องวุฒิเจริญทรัพย์แล้วก็ ฝากนะครับ ฝากช่องแอด บ้านฮักฟ้าใสแอดมินพลังมดด้วยนะครับแล้วก็ช่องออฟมังสโลปิ้งปิ้งแล้วก็โนหินFC บ้านฮักฟ้าใสนะครับแล้วก็ พร พระให้โอวาทมังสโลปิงปิงนะครับ
เอาดีๆพรชัยบางสุรปิงปิงครับ
เอานั่นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแม่อ้อมนะครับขอบคุณหลายๆนะครับนี่ครับ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เนาะพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ